อือหือ
なめんなよ。
คิวเลี้ยงไม่ได้เลยอ่ะ ยังทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ โอ้โห ตายแล้ว อืม โอ้โห สู้ไม่ได้เลย โอ้โห
影切り。気をつけて。
คำศัพท์
運命の時が来た。
เหี้ย
シャイニングピラー。
เอาเหรอครับ ในที่สุด ก็จะผ่านแล้วครับ โอ้ย
聖なる光よ。
หนักหน่วงมากเลยครับ กว่าจะผ่านได้ ถึงมิโมริจะตายก็เถอะ แต่ก็ผ่านแล้ว โอเค หลังจากที่วนลูปมาหลายรอบนะครับ ในที่สุดก็ผ่านนะ อะไรวะ แค่นี้เลย ตีไม่เข้า โอ้โห อืมนิโมริเรียบร้อยไปแล้ว โอ้โห เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับ Chrono Ark ใน part ที่สี่แล้วนะครับ ก็หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมานะครับ สักพักหนึ่ง เพราะว่า <laughs> ผมก็ติด loop เหมือนกันครับ น้องก็ติด loop ใช่ไหม ผมก็ติด loop ครับ สามสิบเอ็ดรอบแล้ว จริงๆตอนแรกมันห้าร้อย ห้าร้อยใช่ไหม แต่พอผ่านมาเนื้อเรื่องหนึ่งมันจะตอนนี้ขึ้นมาเป็นที่ loop ที่ สามพัน ครับ และไอ้ข้างหลังเนี่ยคือ loop ที่แท้จริงของเราครับ คือเราวนมา สามสิบเอ็ด loop แล้ว ตายมา สามสิบเอ็ด รอบแล้วครับ รอบละสองชั่วโมงอ่ะ รอบละชั่วโมงกว่า โอ้ แล้วตายนี่แบบงานหยาบเลยครับ เนื้อเรื่องไม่ได้ไปต่อครับ ยังคงติด loop ต่อไป ก็หวังว่ารอบนี้จะผ่านนะ เพราะว่าผมเปิด Hope Mode ไปแล้ว <laughs> ไม่ไหวจริงๆครับ ต้อง Hope Mode แล้วล่ะ ไม่งั้นไม่ผ่านสักทีอะครับ ยาก ถ้าเกิดตายปุ๊บมาเริ่มใหม่มามันก็นั่นแหละว่าจะผ่านนะครับ โอเค รอบนี้ต้องหวังว่าจะผ่านนะครับ โอเค ตรงนี้ก็พูดเหมือนเดิมนะครับ ไป ผ่านเถอะ ผ่านเถอะ ผ่านสักที ไม่ผ่านมานานแล้วครับ ไม่ผ่านมาเยอะมากเลยครับ แต่ถ้าเกิดใครแบบอยากจะตึงๆเหมือนเดิมนะครับ ก็เอานี้ออกได้นะครับ แค่คลิกไอ้ตรง Hope Mode ตรงนี้ออกนะครับ กด Confirm เนี่ยครับ มันก็จะกลับมาตึงเหมือนเดิมครับ เออ แล้วเราเอาออกทำไมวะเนี่ย เราจะผ่านได้ใช่เหรอ ชิบหายละ กลายเป็นว่าจะตึงกว่าเดิมนะครับ เนี่ย ตอนนี้ อืม แย่แล้วครับ ถ้าเป็นไปได้ผมต้องใช้ skill ก่อนนะ ไม่ให้เขาตีแรงครับ ใช้ท่านี้ก่อนแล้วกัน โอเค ยิงซ้ำไปอีกสามทีครับ ยิงมา โอเค แล้วก็ ฮิวครับ อ๋อ ทำไมเขาลงเขาเล็งเล่นเล่นแต่อันนี้ของเราอะ เออ ต่อไปนะครับ เบรส ผมจะใส่ซันลิงไว้ จะได้ใช้สองรอบนะครับ อ่า แล้วก็ เดี๋ยวฮิวก่อนนะครับ Healing Star ปึ๊บ แล้วก็ Tactic Plan เหรอ ยังไม่ใช้นะครับ ไว้ใช้ turn หน้าดีกว่า เพราะว่า เดี๋ยว มันจะไม่มี skill ใช้นะครับ ยังไม่ตายแน่ แต่ใช้ซันลิงได้ ซ้ำอีกทีหนึ่ง stack อันนี้ไปครับ stack solar solar ไว้ครับ โอ้โห มาละ ยิงไปก่อนนะฮะ ฟันลิง เพื่อที่จะฮิวฮิวขึ้นมานะครับ Burning เรียบร้อย Tactic Plan นะครับ รอหนึ่ง turn จะได้เลือกอันที่ฮิวได้มานะครับ เอา buddy มาครับ เอา Preparation มาครับ เดี๋ยวรอ turn หน้าเราใช้ Preparation นะครับ แต่ก่อนใช้ Preparation ใช้ท่านี้ก่อน บึ้มเข้าไป Combat รอครับ Preparation
さあ、来い。
อ่าฮิวครับ โอเค Preparation อย่าขังตัวฮิวเรา โอเคได้อยู่ครับ รอบหน้ามันจะกวาดเรานะครับ รอบหน้ามันจะกวาดเรา ต้องระวังนิดนึง เนี่ยมันจะกวาดเรา อืม ยังไม่ตายนะครับ ยังได้อยู่ อ่า combat รอนะครับ ทุกคนตีแรงขึ้น อ่า Dark Moon ครับ Dark Moon ระเบิดไปหนึ่งก่อน จะได้ใช้ท่านี้ได้นะครับ โอ้ย ไม่ได้ว่ะ ผมพลาดละ Dark Sun แล้วกัน อืม โอเค ได้แล้ว Bring it on เอา skill ขึ้นมาใช้ครับ ตอนนี้เขาจะโจมตีหมู่มาอีกทีหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นต้องฮิวรอไว้ก่อน ฮิวรอไว้ครับ เขาจะฟาดหมู่ใส่เรา โอ้ นั่นแหละ แล้วเขาจะ execute นะครับ อ่ะดึงมา เขาจะได้ยิงยิงใส่คนนี้คนเดียวนะ เดี๋ยวผมต้อง stun รอไว้ก่อนนะ
スタンバッシュ、あっち行ってな。
stun แล้วก็ใช้ท่านี้ครับ Sonic Bolt ใช้ skill ใส่ตัวเองไปก่อนนะครับ จะได้ฮิวได้ ไม่ใช่อะไรหรอก จะฮิวครับ ฮิวขึ้นมา อือหือ ค่อนข้างตึงนะครับเนี่ย โอ้ย อ่า execute execute ไป อันนี้เป็น skill heal ครับ เก็บ skill heal ไว้ก่อน โอ้ เดี๋ยวผมฮิวขึ้นมาก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนจะฮิวขึ้นมาใช้ท่านี้ก่อนครับ แล้วก็ฮิวครับ เอ่อ ไม่ได้เลยอ่ะ ไม่มีอะไรใช้ได้เลยอ่ะ ยิงอีกทีนึง Double attack Double attack ครับ ไม่ได้ ต้องใช้ท่านี้ โอเค ขอให้รอด อืม เจ็บสอง execute ทิ้งนะครับ ที่โพสมันใช้ไม่ได้อ่ะ ต้องเอาท่านี้ออกอ่ะ โอ้โห แล้ว skill ผมจะหมดอะครับ แย่แล้ว ยิงไป ยังไงก็ไม่มีทางเลือกแล้วครับ ต้องยิงแล้วล่ะ เรียบร้อยไปหนึ่ง อ๋อ อีกนิดเดียวเท่านั้น อย่าเพิ่งตายนะ โอ้โห อย่าเพิ่งตาย โอ้ย execute โอ้ย อือหือ อีก เหลืออีกสิบใบครับ Flame Arrow โอเค ได้แล้ว ผ่าน อ่า ลูซี่ จัดการมัน แทง ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว โอ้ โอ้ในสุดก็ผ่านนะครับ แล้วตะกี้ดันไปกดลด hope level หายอีก กลายเป็นยากเหมือนเดิม โอเคครับ มาเข้าเนื้อเรื่องต่อนะครับ มันจบแล้วล่ะ เลิกยุ่งกับเราสักที โอเคครับ เราได้ทำเขตชิ้นสุดท้ายมาแล้วนะครับ จากตรงนี้ ตรงนี้จะเหมือนเดิมนะครับ แล้วลูซี่ก็น่าจะกลับไปก่อนนะครับ แต่ว่าจะมีเนื้อเรื่องเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง เหมือนลูซี่เหมือนจะนึกอะไรออกนะครับ แต่ก็นึกไม่ออกนะ เหมือนจะคุ้นๆกับอะไรบางอย่างครับ อืม ลูซี่ทำอะไรอยู่นะ อ่า อาซ่า ไม่มีอะไร แล้วไทม์เชดล่ะ ฉันได้มาแล้ว อยู่นี่ งั้นเหรอ งั้นพวกเราก็ไปที่หอหอหอนาฬิกากันเลยดีกว่า อืม ลูซี่ เดี๋ยวเธอไปก่อนเลยแล้วกันนะ ฉันจำได้ว่า ฉันนึกขึ้นได้ว่าฉันมีบางอย่างที่จะต้องทำที่นี่ มีบางอย่างที่จะต้องทำเหรอ ใช่ ไม่นานหรอก โอเค เอาละ อาซ่ามาคุยนะครับ ฟลาย ขอตอนที ฉันรู้นะว่านายยังไม่ตายนะ เงยหน้าขึ้นมาซะ ฟลาย อาซ่า ฉันกำลังจะตายแล้ว มีธุระอะไรกับฉันอย่างนั้นเหรอ ฉันมีบางอย่างที่อยากจะถามนะ ฮะ หลังจากตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะ ตั้งแต่วันนั้นก็ผ่านมา สี่สิบแปด ปีแล้ว นายปฏิเสธที่จะฟังทุกอย่างที่ฉันพูด สี่สิบแปด ปีเหรอ นั่นเป็นครั้งแรกที่พวกเราอ่ะได้คุยกันในโลกที่เปลี่ยนไปนี้ใช่ไหม นี่นาย นับตั้งแต่วันนั้นมาตลอดเลยเหรอ นายนี่ ถ้าจะบ้ามากเลยนะเนี่ย ยังบ้าเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะ อยากจะคุยกันงั้นเหรอ งั้น ก็ เมินคนอื่นแล้วก็ไล่คนอื่นไปอย่างนั้นเหรอ คือแบบไล่คนอื่นออกไปอย่างเงี้ยคืออยากจะคุย ต้องการที่จะคุยอ่ะนี่เรียกว่าคุยเหรอก็คือแบบผลักไล่ใส่ส่งคือแบบเมินคือแบบ จะฆ่าเขาอย่างเงี้ย มาตลอดทรมานเขามาตลอดอย่างเงี้ย แล้วทำแบบเนี้ยยังคิดว่าจะมาคุยกับฉันอีกเหรอ นี่เหรอวิธีการคุยของนายประมาณนั้น เอาเถอะ ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อคุยเรื่องอดีตหรอกนะ อีกอย่างหนึ่งเรื่องเนี้ย นายก็ได้ประโยชน์เหมือนกัน ถ้าเกิดนายยอมฟังที่ฉันพูด งั้นก็บอกมาก่อนที่ฉันจะสูญเสียสติแบบจะคงสติเอาไว้ไม่ได้ ใกล้จะตายแล้วนะครับ คลาย นายรู้บางอย่างใช่ไหม นายรู้วิธีออกจากลูปนี่ใช่ไหม ไม่มีทางเลยที่คนอย่างนายน่ะจะไม่ได้เตรียมตัวอะไรเอาไว้ในสถานการณ์แบบนี้ มันยังมีทางอยู่ใช่ไหม <laughs> ฉันไม่รู้นะว่าฉันจะตอบนายยังไงดี หลังจากที่นายพยายามที่จะพูด แบบนั้นกับฉันน่ะแต่ว่า ทำไมฉันจะต้องบอกเรื่องนั้นกับใครสักคนหนึ่ง ที่ ฉันไม่สามารถที่จะบอกได้ก็คือแบบที่ฉันไม่เชื่อใจ ถ้าหากฉันรู้ แล้วทำไมฉันถึงต้องติดอยู่ในเกราะบ้าๆนี้ล่ะ แล้วถ้าฉันช่วยนายล่ะ อะไรนะ พูดตามตรง ฉันอยากจะออกจากไอ้ลูปที่ไม่มีซี่ไอ้ลูปบ้าๆไอ้ลูปนรกที่ไม่มีที่สิ้นสุดนี้ ฉันอยากจะหยุดโลกที่มันซ้ำไปซ้ำมานี่แล้วก็เปลี่ยนมันซะให้กลายเป็นโลกที่แท้จริง ถ้าลูปนี้พังทลายไป นายก็จะได้ ถูกปลดปล่อยจากความเจ็บปวด ว่าอย่างไงล่ะ ที่นาย สร้างลูปนี้ขึ้นมา โลกแห่งลูปเนี่ยที่นายสร้างลูปนี้ขึ้นมาก็เพื่อที่จะแก้แค้นฉันไม่ใช่เหรอ แก้แค้น ใช่นั่นก็เสื่อมนึง แต่ว่า พอแล้วล่ะ อะไรนะ ที่สำคัญกว่านั้นสำหรับฉันตอนนี้ก็คือการออกจากลูปนี่ และก็ที่สำคัญยิ่งกว่าก็คือการทำให้โลกแห่งเนี้ยกลายเป็นโลกจริงๆโลกแห่งความจริงนะครับ แล้วนาย ก็เป็นความหวังสุดท้ายในการที่จะปฏิวัติ สิ่งนั้น โลกแห่งความเป็นจริงเหรอ โอเค ฉันจะยอมร่วมมือด้วยก็ได้ งั้นก็หมายความว่า แต่อย่างแรก ฉันจะบอก ให้นายรู้ แต่ก่อนอื่นเลยฉันก็อยากจะบอกให้นายรู้นะว่าฉันไม่รู้วิธีการออกจากไอ้ลูปนี่หรอก งั้น นายรู้อะไรล่ะ สิ่งที่ฉันรู้ก็คือ เรื่องของโปรแกรม master ด้วยพลังของ master จะสามารถทำลาย loop นี้ได้อย่างไม่ยากเย็นนะ นี่นายล้อฉันเล่นหรือไง คิดว่าฉันไม่รู้เรื่องนั้นหรือไง ถ้าหากว่าฉันสามารถไปหา master ได้ ฉันก็คงไม่มาหานายหรอก ไม่มาขอให้นายช่วยนะ ฉันจะบอกนาย ฉันก็บอกนายไปแล้วนี่ว่า master น่ะ อยู่ในสภาพจำศีลแบบชั่วชั่วนิรันดร์คือหลับไปชั่วชั่วนิรันดร์นะครับ ไม่ใช่ชั่วนิรันดร์หรอก ว่าไงนะ มันมี limit เวลาของมันอยู่ เมื่อเวลานั้นมาถึง master ก็จะตื่นขึ้นมาเอง หลังจากที่ใช้เวลาผ่านไป หลังจากที่เวลาผ่านไปนะครับ คือหลังจากที่เวลาผ่านไปนะ ก็คือ master มันจะตื่นขึ้นมาเองนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะอาจอาจจะเป็นอีกสักพันปี หรือว่า อาจจะใกล้เคียงกับ จุดจบ ประมาณนั้น ก็คือแบบมันไม่ มันไม่ได้ใกล้เคียงกับจุดจบหรอกครับ แต่ว่ามันจะนานมากๆประมาณนั้น นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่ฉันได้ยินเรื่องนั้น แน่นอน ข้อมูลเนี่ย มันมีเพียงแค่ฉันเท่านั้นที่รู้ในฐานะ คือ ไอ้นี่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผู้ที่ได้รับอนุญาตจาก master นะครับ เป็นผู้สร้างนะครับ เป็นเหมือนหัวหน้าโปรเจกต์นะ ในตอนแรก ก็คนที่ master ที่คนที่ดูแลโปรเจกต์นะครับ เขาจะเป็นคน backup ข้อมูลเอาไว้นะครับ แล้วก็ สิ่งนั้นนะมันไม่ได้เกิดขึ้นครับ เพราะว่ามันเป็นความผิดของฉันเองที่ปล่อย ที่ไปหักหลัง ไปหักหลัง master นะครับ คือไม่ให้ master backup ระบบเอาไว้นะครับทำให้ออกจาก loop ไม่ได้นะ ทำให้ออกจากโลกใบนี้ไม่ได้ งั้นนายกำลังจะบอกว่าพวกเราสามารถหยุด loop นี้ได้ ถ้าเกิด master ตื่นขึ้นอย่างนั้นเหรอ ก็ ถ้าเป็นไปตามกฎของ ของที่ตั้งไว้นะครับ คือกฎของหัวหน้าโปรเจกต์นะ ก็ใช่ กฎของหัวหน้าโปรเจกต์เหรอที่ถูกตั้งเอาไว้นะครับ เป็นระบบที่ถูกตั้งเอาไว้ใช่ไหม คือมันมีกฎอยู่กฎ มันมีกฎอยู่ข้อหนึ่งที่ฉันน่ะ เซตเอาไว้หลังจากที่สร้าง ระบบอนุญาตไอ้ Master Permission น่ะ เป็นระบบที่อนุญาตให้กลายเป็น Master ใช่ไหมก็คือแบบ ถ้าเกิดใครทำตามกฎเนี่ย ก็จะสามารถกลายเป็น Master ได้ อย่างนี้เหรอ ผมไม่แน่ใจนะ พูดง่ายๆก็คือ ถ้าหากมีคนคนหนึ่งไปฆ่าโปรแกรม master คนคนนั้นก็จะกลายเป็นโปรแกรม master เอง อ๋อ ก็ไม่ว่าใครนะครับที่ไปฆ่า คือไปฆ่าโปรแกรม master คนปัจจุบันเนี่ยก็จะได้รับอนุญาตให้กลายเป็น master นะครับ ประมาณนั้น คือสิทธิ์สิทธิ์ของไอเนี่ยสิทธิ์ของ master อาจจะถูกส่งต่อไปให้คนที่ฆ่านะ นี่นายล้อฉันเล่นใช่ไหม ให้ฆ่า master อย่างนั้นเหรอ อืม แล้วนายคิดว่าฉันจะฆ่า master ได้ยังไงกัน master น่ะ ไม่ได้ต่างจากพระเจ้าในโลกของ visual นี้นะครับ โลกเสมือนนี้ นายนายกำลังจะบอกฉันว่าให้ไปฆ่าพระเจ้าอย่างนั้นเหรอ อืม นั่นน่ะ เป็นวิธีที่เรียบง่ายที่สุดแล้ว ที่ชัดเจนที่สุดแล้ว นั่นก็หมายความว่า หรือ เขาเรียกว่า หรือว่านายอยากจะบอกฉัน หรือว่านายอยากจะบอกฉันว่ายังมีวิธีอื่นอีกอย่างนั้นเหรอ ไม่หรอก ช่างมันเถอะ ก็มันไม่ใช่นายนี่ แต่ว่าเป็นฉัน เป็นฉันที่จะต้องเผชิญหน้ากับ master ใช่ไหมล่ะ อืม ฉันจะทำทุกอย่าง ถ้าว่าฉันสามารถจบเรื่องนี้ได้ งั้นก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง นายควรจะคิดนะ ว่าหลังจากเนี้ย นายจะทำยังไง ว่ายังไงนะ ถ้าหากฉันจัดการกับ master ได้ คือจัดการกับ คือทำให้ master ตื่นขึ้นมาได้ด้วยตัวเองนะครับ คือพอทำให้ master ตื่นตื่นขึ้นมาได้แล้วใช่ไหม ก็คือแบบว่ารอให้ master ตื่นขึ้นมา คือแบบ ถ้าถ้าหากฉันรอไปเรื่อยๆ master ก็จะตื่นขึ้นมาเอง แต่ว่าไอ้เวลาที่ต้องรอน่ะ รอ master ตื่นน่ะ มันนานเท่าไหร่ นายบอกว่าอาจจะเป็นพันปีเลยใช่ไหม นายคิดว่า จะให้พวกเรารอ นานขนาดนั้นโดย ไม่ไม่สนใจไม่สนใจเรื่องวันคืนใช่ไหมไม่สนใจว่ามันจะผ่านไปนานเท่าไหร่ใช่ไหม ฉันเข้าใจนะว่านายหมายถึงอะไร นายก็แค่ นายอยากจะออกจากลูปนี้ ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ใช่ไหมล่ะ ฉันก็รู้สึกแบบเดียวกัน เพราะฉะนั้น ฉันถึงไม่อยาก ฉันเองก็ไม่ได้อยากทรมานเป็นร้อยร้อยปีหรอก งั้น จะทำยังไงล่ะ มันก็ยังพอมีทางอยู่ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทางที่สมบูรณ์แบบนะ เพราะว่านั่นมันเป็นวิธีการปลุกบังคับปลุก master ขึ้นมา ซึ่งมันเป็นทางเดียวนะครับที่จะใช้ได้ในโลกเสมือนคือมันสามารถทำได้แค่ครั้งเดียวในโลกเสมือนแห่งนี้และ ผลของมันก็จะทำให้ อายุสั้นลงนะครับแต่ว่า นี่มันก็จะเป็นวิธีเดียวนะครับที่จะสามารถปลุก master ได้โดยไม่ต้องรอ นั่นก็คือ การไปหาเอกสารลับ เอกสารนะครับ เอกสารของ Ark โปรแกรม งั้นเราจะหาเบาะแสจากที่ที่พวกเราได้ก็คือแบบเราจะสามารถหาเบาะแส ที่พวกเราต้องการได้จากเอกสารพวกนั้น เอกสารอย่างนั้นเหรอ สถานที่ที่มีสถาน ก็นั่นแหละคือจุดที่เราจะสามารถหาเบาะแสที่จะทำให้ master ตื่นขึ้นมาได้ โอเค โอ้ย เฮ้คาย แล้วเบาะแสที่ว่านั่นคืออะไรนะ อย่างน้อยๆนายก็ควรที่จะบอกนะว่ามันเป็นรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง ประมาณนั้นครับ เฮ้ ชายคนนี้เขา ตายแล้วกลายตายไปแล้วนะครับ ช่างเถอะ ยังไงซะมันก็สุดยอดมาแล้วนะที่เขายังคงสติคุยกับฉันได้จนถึงตอนเนี้ย ถึงฉันจะไม่ได้ยินเกี่ยวกับรายละเอียดนะแต่ว่า ใครก็ได้บอกข้อมูลบางอย่างที่ฉันไม่รู้แล้ว ฟินิกซ์บอกฉันว่าไม่มีทางที่จะปลุก master ขึ้นมาได้แต่ฉันและฉันเองก็คิดเหมือนกัน แต่ว่า คายเองก็เป็นคน ที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นคนที่สร้าง คือเป็นคนที่เลือก master ขึ้นมานะคะอนุญาตให้กลายเป็น master ขึ้นมา ด้วย account ของเขานะครับ ซึ่งมันก็ยังมีโอกาสที่ มีความน่าเชื่อถือมากกว่าฟินิกซ์คือมีความน่าเชื่อถือมากกว่าฟินิกซ์นะครับ ก็รู้สึกไม่ดีหรอกนะที่จะเชื่อคายแต่ว่า นี่ก็เป็นครั้งแรกเลยนะที่ฉันรู้สึกว่า ฉันได้เจอเบาะแสที่จะสามารถเปลี่ยนโลกใบนี้ได้ โอเค เอกเอกสารอย่างนั้นเหรอ ที่ที่สามารถเก็บทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เกิดขึ้นในโลกแห่งอาร์คนี้ได้ รู้สึกว่ามันจะอยู่ มันจะถูกทิ้งเอาไว้นานแล้วนะคือมันถูกทิ้งไปนานแล้วครับ แต่ มันก็ยังพอมี เส้นทางไปอยู่ อืม แล้วสถานที่ที่ เอกสารพวกนั้นอยู่ก็คือ area ลับสถานที่ลับนะพื้นที่ลับที่ถูกเรียกว่า Crimson Wilderness ยังไงก็ต้องลองไปดูล่ะ ฉันจะทำทุกอย่าง เท่าที่จะทำได้ โอ้ เหนื่อยเลย เหนื่อยเลยครับ เอาละได้เวลา ย้อนเวลากลับไปอีกแล้ว หลังจากนี้ผมก็อาจจะต้องเล่น Hope Mode นะครับ อาจจะต้องเล่น Hope Mode นะครับ ไม่งั้นผมไม่ไหวจริงๆอ่ะก็จะผ่าน คือถ้าเกิดพลาดตายขึ้นมานี้เริ่มใหม่นี่ก็งานยากพอสมควรนะครับ แล้วเพื่อให้เนื้อเรื่องเดินต่อนะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ผมจะเล่น Hope Mode แล้วนะครับ โอเค เอาละงั้นก็ ย้อนเวลากลับนะครับ ทุกอย่างย้อนกลับมา โอ้ยกว่าจะผ่าน ผ่านแบบตึงนะครับ ตึง โอ้ย โอเคผ่านแล้วนะครับ ย้อนกลับไปเหมือนเดิม เข้าสู่ลูปที่ สามสิบสอง โอเค ได้ของมาเพิ่มนะครับ นี้เราจะไม่พูดนะ อันนี้มีภารกิจใหม่ขึ้นมานะครับ ว่าอาซ่าเขาจะไปที่ทวิตแลนด์คนเดียวนะครับ ก็ให้เราตามอาซ่าไปนะ ก็ภารกิจทำในเรื่องต่อนั่นเองนะ แต่ว่าสำหรับ part นี้ก็คงเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ ไม่ไหว เหนื่อยมาก โอเค ถ้าเกิดใครชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ
の手であなたを迎える奈落の果てで。